สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องระดับซิ่งดินด่วนครับผม คลิปนี้จะนั่งม้าขาวเล่นสักหน่อย เอาฝาครอบก็ยังไม่ได้ทำนะ งานถมสระครับงานนี้ประมาณสักสามร้อยเที่ยวได้ ดินเริ่มจะแน่นแล้วแหละไม่มีติดลมแน่นอนครับ อ๋อ จะได้สปอตไลท์ใครมาใส่นะ ไปด้วยไปด้วย ไปด้วย มีสาวไหม โอ้มาอยู่เนี่ยเหรอ อู้ มันไม่เอาลงบ้านอ่ะ ฮะ
เผื่อได้ไปเชื่อม
รถวัยรุ่นเนาะ ได้กี่เที่ยวแล้ว
แปดห้าประมาณเก้าเที่ยว
โอ้วันนี้เปิดเครื่องเสียงด้วยเหรอ
ครับ ตอนประมาณ บ่าย
เที่ยงกว่าๆแล้ว
เที่ยงกว่าเที่ยงครึ่งอะครับ ครับ
ได้วันละกี่เที่ยว
กว่า
ฮะ
สิบกว่า
สิบเท่าไหร่
บางทีก็ยี่สิบบางทีก็
เฮ้ยลูกพี่ลูกพี่
บางทีก็สิบแปดเก้า
เบาได้เบา ลูกพี่นำทางแล้ว ได้ถึงยี่สิบไหม
ครับ ถ้ามันไม่จมถึง
มันวิ่งง่ายแล้วพี่เหรอ ขามันหักกว่าตัวนี้
ครับ
ไม่ได้นั่งนานแล้ว น้ำมันเติมมันเท่าไหร่
วันละหนึ่งพันอันนี้เราเติมห้าร้อย
วันละพันหมดไหม ไม่หมดแล้วเนาะ
มา
เต็มที่วันละแปดร้อย เสื้อเท่าไหร่
ร้อยยี่ห้า
เฮ้ย ร้อยยี่สิบ เขาบอกแล้ว
ครับ
แอร์เย็นอยู่ ไปกลับกิโลสาม เอ้ยไปกลับหก
ประมาณหกเจ็ดกิโล
ไปกลับน่าจะหกอะ แล้วหมดบ่อนี้ไปบ่อไหนต่อ
ไม่
ไม่รู้อีก อืมเขายังไม่บอก วิ่งกับเจ้ายักษ์วิ่งยากไหม
มา
ไม่หรอปกติไหม
ปกติ
หลบก่อน ไอเวฟไอเวฟนั้น ช่วงนี้มีดราม่าป่ะ มีไหม ไม่มี
น้องมิงมาถ่ายบ่อยโดนด่ามา
<laughs> ทำไมอะดราม่าเรื่องอะไร
ก็มาถ่ายทำไมแฟนเขาอะไร
นี่ เอา เขาก็มาถ่ายเฉยๆตัว อ๋อก็ไม่อยากให้น้องมิงมาถ่าย
บางคนก็ไม่อยากให้มาถ่าย
โอ้มาถ่ายคลิปเฉยๆเป็นแหละ เอ๊ะทำไมรอบนี้มัน โอ้มาแล้วจะอยาก แยกปัจจัย
อืม
เอาลูกพี่เจอกันอีกแล้ว อืม ทำไมเจอกันบ่อยแท้ ต้องตามหาใครหรือเปล่า ไปดูบ่อดินกันหน่อยครับ ทางเละหรือเปล่า รถมีปัญหาอะไรไหมเนี่ย
มา
เสียงอะไรข้างบน เสียงตั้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 ง
เราไฟ
ราวไฟเหรอ
มันชนกับกระจังหน้า
โอ้ ถือว่าวิ่งง่ายครับ ออกจากบ่อไอออกจากบ่อดินแป๊บเดียวก็ถึง ถนนแล้วนะครับ อืม ถึงแล้ว วันนี้ติดลมกี่รอบแล้ว
มันรอบเดียวเลย
เราที่ดันตูนั่นนะ ไม่ได้เหยียบหรอ หรือมันอยู่เลย
ไม่มันมันไม่ไหว
นี่ จะลงไปดูครับ คิวใครไง
เสร็จแล้วเลยอีกบ่อหนึ่งเนาะ
ไหนให้ครู นี่
ใช่ไหมที่เขาปั่นเอาไว้
โอ้เก็บแล้วตัวไหน เก็บบอแล้วเนี่ย ตอนนี้จานชูเก็บบอแล้วครับ บ่อที่สอง จะเริ่มบ่อที่สามก็ต้องทำทางใหม่อีกนะ ดูฝีมือจานชูหน่อย โอ้ ตรงมากตรงมาก โอ้โห ตรงมากครับจานชูสุดจัดเลยครับดู เดี๋ยวอะ ฝีมือเก่งกาจ วันนี้เจ้าสมพงษ์ไม่โหลดนะครับ อาการปกติแล้ว เอาละครับเดี๋ยวจะเริ่มเปิดอีกบ่อแล้วนะครับ ตั้งลำก่อน ชูบอกไม่ไหวแล้วกินน้ำมะพร้าวเยอะโพด <laughs> เล็กสจวตครับคิวแรกอีกแล้ว ตอนนี้จะวิ่งทางเดิมครับผมทางที่เริ่มเปิดบ่อเลยครับ เฮ้ยทางนี้ทางนี้ ทำแนวก่อนนะ เอาเริ่มได้ครับ เปิดบ่อแบบนี้ครับผม ถอยไปเรื่อยๆครับ โอ้เจ้ายักษ์มาแล้วครับ วันนี้วิ่งห้าคัน ขับโดยนอนัทเฮลโบรครับ เอายังไงนัดยังไงนัด ไปเล็ก เสียดากไหม เออ <laughs> โอ้ย เนี่ยตรงนี้น่วมมากเลยเนี่ยดูดินนี่ครับ ดูดินข้างล่างครับเนี่ยโอ้โห เอาหมาขาว เสียดากไหมเนี่ยไงนี่เสียดากไหมเนาะ โอ้บางฝุ่นนี่สงสัยล้างทุกวัน เอา ชูจัดหนักเลยชู อ๋อ มาดูแนวสระจานชูหน่อยครับ นี่ ตัวขอบเนี่ยจะอยู่เอ่อแนวล้อเลยนะ ขอบล้อด้านในครับ ตามด้วยร็อกกี้อินดี้ครับ สายจวด แล้วก็ทอทงโอ้ยทำไมทอทงแตรเยอะแท้ ดูดิ ผมว่าตั้งลำแบบนี้มันออกยากเด้นนท์มันตั้งลำไม่ถูกนะเนี่ย เนี่ยถ้าตั้งลำแบบนี้ออกตัวจะไม่มีแรงนะมันต้องแบบแนวเฉียงออกไปเลย อันนี้ออกตัวต้องหักพวงมาลัยอีกนะ จะรอดไหม โอ้รอดเว้ย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหโยกเยกโยกเยก ต่อไปร็อกกี้อินดี้สายควันครับไม่ใส่สวดนะสายควัน เลยเลย ใส่ได้เลย ก็อีกคนละเที่ยวน่าจะพักเที่ยงได้ครับ เลย อยู่ไหม โอ้โห เอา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  ถอย เอาถอย เอออุ้ย อยู่เลยครับพี่น้อง <laughs> เออเกือบแล้วเกือบแล้ว เอออุ้ยไม่อยากเสียดายครับงานนี้ <laughs> ดูดูดูฝีหน่อย ดูฝีก่อน <laughs> อย่าตีเลยเอาไป อันตรายมากอู้ โอ้ย ตรงนี้มันนุ่มอยู่แล้วครับ นี่มันต้องมาทางนี้นี่ทางนี้แข็งโป๊กดิ ดูขุดออกเลย เอาดินแห้งมาใส่ครับ เสียงอะไร เสียงเหมือนตัวเดินเลย แก๊ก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 กูต้องไปตั้งลำใหม่ครับ เอาคิวของทอทงครับอู้ แหมรอหน้าลงหวบเลยเมื่อกี้เนี่ย ทง อีกมาทางนี้มันแน่น เอารอชมทอทงครับอู้ดูควันอะไรวะทง ทง ควันอะไรอ่ะ อู้ ต้องไปทำเครื่องใหม่แล้วมั้งนี่ดู ควันหายใจตัวนี้ดูครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ มาทงมา จะรอดไหมธง โอ้เออเออ อืม อยู่ตรงนี้ไหม เดี๋ยว คิวเจ้ายักษ์ครับ เลยเลย โอ้ย เสียงท่อ เลย ต้องระวังนะเนี่ย เอาละครับรอชมเจ้ายักษ์ครับผม เลยเลย เล่งเอารอบก่อน เออ เอาละครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ